สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Ocean World ของพี่อู๊ดนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้มีโรงพยาบาลแล้ว เราสร้างเมื่อคลิปที่แล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์วันนี้จะทำให้สมบูรณ์เลยนะฮะโรงพยาบาลของเราเพื่อรับผู้ป่วยโควิดแล้วก็จะเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนด้วย ที่นี่มีแต่วัคซีนอะไรนะไฟเซอร์ใช่ไหม <laughs> มีแต่วัคซีนที่คุณภาพดีเท่านั้นนะท่านผู้ชมโอเค เรามาปรับปรุงกันต่อเลยนะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราทำชั้นล่างติดกระจกหมดแล้วนะเห็นไหมฮะเห็นวิวเห็นทะเล ทำให้ผู้ป่วยสดชื่นขึ้นนะท่านผู้ชมโอเคส่วนชั้นสองเดี๋ยวเราจะทำบันไดขึ้นไปก็แล้วกันเนาะ โอเคบันไดบันได หาบันไดก่อน บันไดขึ้นชั้นสอง บันไดอยู่ไหนครับ เอาบันไดแบบไหนดี หินอ่อนดีไหม ก็น่าจะใช่นะ เดี๋ยวขอทำบันไดก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ หินอ่อน ได้เปล่าได้เปล่า โอเค นี่นะฮะ กว้างๆหน่อยนะบันไดต้องกว้างหน่อย ฟึบ นี่ <laughs> จะขึ้นไปได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน บันไดขึ้นชั้นสอง อ่า เดี๋ยวก่อนนะเจาะรูก่อน อ่าเตรียมทางขึ้น โอเค นี่ไง บันไดขึ้นชั้นสองนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อีกอันหนึ่งนะอีกบล็อกเดียว นี่ เห็นไหมเห็นไหม ใช้ได้เลยใช้ได้เลยลองขึ้นซิได้ไหมหัวติดเปล่าเอาหัวติดต้องเจาะหน่อย นี่เห็นไหม เอาใหม่นะขึ้นใหม่ตึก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  เปลี่ยนมุมมองก่อน ขึ้นใหม่เราคือหมอทหาร นี่ขึ้นไปเลย ฐานเสนารักษ์นะฮะนี่ อันนี้เป็นโรงพยาบาลทหาร <laughs> เห็นไหมขึ้นได้ลงได้อย่างสะดวกสบายนะฮะไปมุมนี้ก็ไปได้ มุมโน้นก็ไปได้นะเก็บเศษก่อนนี่ ว้าวโรงพยาบาลของเรากว้างขวางเหลือเกิน เอานะอันนี้เป็นชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสองสิ ว้าวสุดยอดเลยไหม ตรงนี้มันโล่งๆมันโล่งๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน รู้แล้วแต่เราไม่อยากกั้นกระจกนะเราอยากให้ลมทะเลพัดเข้ามา ผู้ป่วยจะได้สดชื่นโอเคเดี๋ยวเราทำ กระจกกั้นไว้ครึ่งเดียวพอแบบนี้นะ เออจะได้มีลมโกรกเข้ามา เห็นไหม เปรียบเสมือนเป็นระเบียง ลมพัดเข้ามาได้ ลมทะเลด้วยไหม แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว ว้าว สุดยอด สุดยอดนะ นี่คือโรงพยาบาลของเรานะ โอเค เดี๋ยวพี่อู๊ดหาเตียงผู้ป่วยก่อน เตียงผู้ป่วย เอาแบบไหนดี ขอเตียงก่อนนะท่านผู้ชมฮะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว โอ้โห คนป่วยมีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอหาเตียงก่อน เตียงอยู่ไหน เตียง อ๋อ นี่ได้ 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 นี่ไง เตียงผู้ป่วย โอเค มา ชั้นนี้ก่อน ชั้นนี้ก่อนฮะ วางไงดี นี่ อ่า ได้แล้วล่ะ เตียงผู้ป่วย ต้องเหมือนกันนะ เตียงผู้ป่วย อ่า นี่เป็นไง เป็นไง ฮือฮือฮือ แจ๋ว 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 เราจะไม่หันหัวชนกัน เราจะหัน หันเท้าใส่กันแบบนี้ อ่า นี่ ส่วนตรงนี้เว้นไว้เป็นทางเดินนะฮะ เป็นทางเดินหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ โอ้โห รองรับผู้ป่วยได้เพียบเลย เดี๋ยวก่อนตรงนี้ มันมีทางออกไป ตรงระเบียงนี้ก็เว้นไว้หนึ่งเตียง นะฮะ ใช่ไหม เออ แบบนี้นะฮะ อันนี้คือ เตียงผู้ป่วยของชั้นสอง เอาเฮ้ย แล้วเราจะออกไปไงวะ ตรงเนี้ยใช่ไหม เออ เฮ้ย ตรงนี้เราออกไปไม่ได้ มันตรงบันไดพอดีนะท่านผู้ชมฮะ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ปิดสักหน่อยนะ มันทางออกไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ฟึบ ปิดรู ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ใช้บล็อกอะไรเอ่ย บล็อกสีอะไรวะ บล็อกอยู่ไหน หาบล็อกก่อน เออ บล็อกนี่ใช่ไหม นี่ เอาตรงนี้แล้วกันฮะ ตรงนี้เป็นประตู ประตู ประตูนี่ โอเค นะฮะ นี่เป็นไง จะได้ไม่ขวางทางนะฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดินลง เก็บเศษก่อน อ้าว ชั้นสองเตียงเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีเตียงไหม ตรงนี้ไม่มีนะฮะ เป็นทางโล่งๆ นี่เราเดินออกมา ชมวิว ตรงนี้ก็ได้ สูดอากาศตรงนี้ก็ได้นะฮะ หรืออยู่ข้างๆเตียงผู้ป่วย สามารถยืนมองทะเลโอ้โหมองได้อย่างกว้างไกลเลยนะท่านผู้ชมมาดูสิ โอ้โหสุดยอดเลย นี่ไง โอ้โหสวยสวยสวย ว้าวไป ตรงนี้บ้างเอ้ยตรงนี้วิวสวยมากเลยเห็นไหม มองทะเลได้สุดลูกหูลูกตาเลย นี่เห็นเฮลิคอปเตอร์ของทหารด้วยไปเข้าบ้าน ไม่ใช่บ้านเป็นโรงพยาบาลไอ้เดี๋ยวเรามาทำชั้นล่างต่อนะท่านผู้ชม ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง ชั้นล่างก็ควรจะมีเตียงด้วยใช่ไหมล่ะเออชั้นล่างมีเตียง ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะ อ่า เห็นไหมเห็นไหม รองรับผู้ป่วยได้เพียบเลยนะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วย โควิดเนาะ เป็นโรงพยาบาลของทหารนะ อ่าตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย โห เตียงเพียบเลยนะ นี่ รองรับผู้ป่วยได้อย่างสบายเลย ฮึบ ฮึบโอ้ยพิษอ่า ตรงนี้ด้วย ว้าวตรงนี้อีกเห็นไหม รองรับผู้ป่วย โอ้โห นะครับเตียงเพียบเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ดีกว่า นี่ อ้าวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนะท่านผู้ชมฮะ อีกนิดเดียวว้าว ตรงนี้แบบ อ่ะเอาอีกสักสองเตียงตรงนี้ นี่ อ่าอันนี้เป็นทางทางเข้าทางออกนะฮะ เดี๋ยวมันจะขวาง นี่โอ้โห เตียงเยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โห อันนี้เป็นเตียงที่สำหรับรองรับผู้ป่วยโควิดอ่าท่านผู้ชม เราจะต้องมีอะไรต่อ โรงพยาบาลเอานะฮะต่อไปก็ จะมี ผู้ป่วย ไม่ใช่ผู้ป่วยสิ ประชาชนนะฮะเตรียมเข้าคิวมาฉีดวัคซีนเออเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวก่อน ต้องมีโต๊ะของเจ้าหน้าที่ก่อน ปึ๊บอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่ อ่านะ มีคอมด้วย ขอเป็นโน้ตบุ๊กละกัน จะได้ไม่ขวาง โน้ตบุ๊ก มีป่ะ โน้ตบุ๊กอยู่ไหน เหมือนมันมีนี่นะ เออ ใช่ใช่ เจอละ นี่ เอาละ นี่ไง <laughs> อ่ะ มีเจ้าหน้าที่ยืนด้วยนะ ลงทะเบียน ลงทะเบียนฉีดวัคซีน นี่เห็นไหม ลงทะเบียน เสร็จแล้วก็มี อ่า ผู้ที่จะเข้ารับการลงทะเบียนนะฮะ ไปฉีดวัคซีน เดี๋ยวก่อน ผู้คนอยู่ไหนหมด ผู้คน เออ ดูก่อนนะฮะ มีหน้าตาเป็นไงบ้าง นี่ มีหลาย มีหลายชนิดเหลือเกิน อ่ะ คน อ่า นี่นะ อ้าว อ้าว ทุกคนเข้าคิวด้วยนะครับ เข้าคิวด้วย นี่เป็นไงบ้าง ต่อคิวกัน นี่ เห็นไหม เว้นระยะห่างด้วยนะ เว้นระยะห่างด้วย นี่ เห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อ เอาไงต่อ คนนี้สีเขียว อ่า เสื้อเขียวกับเสื้อฟ้า เอาละ เสื้อเขียว อ่า เว้นระยะด้วยนะ ยืนเว้นระยะด้วย มาลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนนะ เดี๋ยวก่อน จะตกไหมตกน้ำไหมไม่ตกนะ <laughs> โอ้โห ยืนกันเป็นแถวแล้วท่านผู้ชมฮะ เข้าแถวเป็นระเบียบมากๆ นี่ เห็นไหมไหม อ้าว เสื้อเขียวบ้าง ไอ้เสื้อสีเดียวกันป่ะ อ๋อ เสื้อฟ้ากับเสื้อเขียว เสื้อฟ้ากับเสื้อเขียวนะท่านผู้ชม นี่ โอ้โห คนมาต่อคิวกันเพียบเลยท่านผู้ชม ดูสิ แน่ โอ้โห อ่ะ เสื้อเขียว เสื้อเขียวต่อ โอ้โห เสื้อฟ้า โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมฮะ คนต่อคิวฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล โอ้โห เพียบเลย ดูสิ อ้าว ทหาร ทหาร ทหารมาจัดคิวหน่อย ทหาร เดี๋ยวก่อน ทหารอยู่ไหนเอ่ย มีเปล่า มีเปล่า หาเจอไหมเนี่ยทหารนะ ทหารมันยืนจัดคิวหน่อยได้ไหม หาไม่เจอละ เออ อ่ะไม่เป็นไร เอา นายคนนี้แล้วกัน ยืนจัดคิวเสื้อดำเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล มีจัดคิวนะ อ่า ดูแลความเรียบร้อยนะท่านผู้ชมฮะโอ้โห เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง อ้าว ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดเป็นวัคซีน ไฟเซอร์นะที่นี่โรงพยาบาลทหารแห่งนี้มีแต่วัคซีนไฟเซอร์เท่านั้นนะครับ มาลงทะเบียนฉีดก็ได้เลย เอาละ โอ้โหดูสิ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโอ้โห แม่ อ่ะเดี๋ยวปรับปรุงข้างในต่อแล้วกันท่านผู้ชม โอ้โหมีเตียงเพียบแล้วนะ มีอะไรอีกอะ เดี๋ยวก่อน มันควรจะมี แบบว่า กระถางต้นไม้หน่อยดีไหม กระถางต้นไม้ ฟึบ มีเปล่ามีเปล่า หาไม่ค่อยเจอเลย อยู่ไหนอยู่ไหน ช่วยหาหน่อย เหมือนจะไม่เจอแล้วเนี่ยลืมไปแล้วกระถางต้นไม้อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใครตาดีช่วยหาด้วย เออ มีปะมีปะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ค่อยๆดู ค่อยๆดู เดี๋ยวมันก็เจอเองไม่เจอเออ เดี๋ยวก่อนเอ๊ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะไม่ใช่ เอาเอาเอา <laughs> โอ้อันนี้ล่ะมีไหม อันนี้ไม่มีเลย เฮ้ยมันมีแต่หาไม่เจอแล้ววะเอาไงดี เฮ้ยโคมไฟ โคมไฟสักหน่อยไหมอืม โรงพยาบาลควรจะมีโคมไฟติดหน่อยนะ นี่ทางขึ้น เห็นไหมเห็นไหมนี่โรงพยาบาล นี่โรงพยาบาลที่นี่ก็หรูนะเนี่ยมีโคมไฟด้วยโคมไฟทุกห้องเลย นี่โคมไฟติดทุกห้องสวยสวยสวยชั้นบนด้วย ชั้นบนด้วยนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห สวยมากเลย นี่ ชั้นบนสว่างอยู่แล้วนะเพราะว่า เรามีกระจกล้อมรอบแสงเข้ามาได้ทุกทิศทุกทางเลยข้างบนฮะท่านผู้ชมโอ้โห แจ๋วไหมแจ๋วไหม แม่ โรงพยาบาลของเรา น่าอยู่เหลือเกินนะท่านผู้ชมฮะไปถ่ายรูปทำปกหน่อย ถ่ายรูปทำปกหน่อย คนรอคิว เพื่อฉีดวัคซีน โอ้เข้าคิวฉีดวัคซีนกัน ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะท่านผู้ชม โอ้โห ต่อคิวกันเพียบเลย <laughs> ต่อคิวฉีดวัคซีน นะ โอเคสำหรับวันนี้คงไว้แค่นี้ก่อน โรงพยาบาลเสร็จแล้วสำหรับน้องๆอยากให้พี่อู๊ดทำอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ โอเคเนาะ มุมไหนดี ที่ถ่ายรูปออกมาสวย มุมนี้ก็ดีนะ นี่ ต่อคิวฉีดวัคซีน โอเคนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ต่อคิว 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 ฉีดวัคซีน โอ้ โอ้ my god สวยเหลือเกิน มุมนี้ก็สวย โอเค เดี๋ยวเจอใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ